นี่มันโอ้ยเลขใกล้เคียงกันนี่เลขสามสี่ไอ้นั่นสองสี่
คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยว ตามหา คุณยายนกร้องนะครับคุณยาย คุณยายนะครับฝันหรือยังนะครับตามหากว่าจะเจอนะครับงวดที่แล้วไม่ได้ตามหาไม่เจอ ไม่เจอ
เจอหาตัว
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณแม่ครับคุณยายอ่ะ
ไอ้โน่นนะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้ว
ไม่สบายดีขึ้นแล้ว อืม
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วอ๋อ
จ้ะ
นะครับ
ถ้าไม่ดีขึ้นก็อดเนาะ
อด
สะอาดแล้วนะ
ดีขึ้นน่าจะฝันดีแล้วตอนนี้ ฝันหรือยังครับคุณยายฝันหรือยังครับ
ปกติไม่ไม่ไม่ปกติจะฝันเกี่ยวกับปู่เนาะหลวงปู่สวง
งวดนี้ฝันเกี่ยวกับปูเลย
ไม่ไม่เลย
อ๋อ
เพราะว่าปู่ให้แล้วไม่ยอมเอา
ให้แล้วไม่ยอมเอา จ้ะ
ตอน ตอนให้สี่แปดเจ็ดน่ะ
อ๋อ
ปู่ให้แล้วไม่ยอมเอา
ก็เลยงวดนี้เป็นยังไง
ก็เลยไม่เคยฝันเห็นปู่เลย เออเลยเพิ่งเพิ่งไปงานศพนี่แหละ
อ๋อแล้วฝันเห็นอะไรบ้างช่วงนี้
ไปงานศพไปงานศพพูดกับหลวงตาพูดว่าหลวงตาบอกนกร้องยัง
อืม
ก็เลยหลวงตาพูดขยันขยออยู่นั่นแหละก็เลยเหมือนก็โกหกหลวงตานั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
บอกว่าร้องแล้ว <laughs> บอกว่า
ที่
ถ้าโยมยายไม่ไม่บอกไม่บอกอาตมาจะไม่กลับวัด ก็เลยก็เลยโกหกหลวงตาไปนะ
ว่านกร้องแล้ว
พูดตรง ว่านกร้องแล้ว <laughs> ว่าแปดศูนย์กับสี่เจ็ด
ที่จริงนกยังไม่ร้องใช่ไหมเนี่ย
นกร้องแต่ไม่ได้สนใจเพราะว่าพลาดไปสองงวดแล้วไงก็เลย
อืม
ไม่ได้สนใจนกหรอก
ไม่ได้สนใจนกร้องเลย
บอกว่า บอกว่าทำไมมาให้หมดเงินไง ให้เอฟ
อืม
ซี ก็หมดเงินหมดอะไรอย่างนี้นะก็เลยไม่อยาก
อืม
จะฟังแล้วว่างี้นะแต่พูดออกไปนะไม่ได้ตั้งใจฟังนกหรอกแต่ปากมันหลุดบอกพระ
โอ้แปดศูนย์
<laughs> บอกแปดศูนย์กับสี่เจ็ด
แปดศูนย์กับสี่เจ็ด
แต่ตัวเองแล้วกลับมาบ้านมานอนฝันนอนฝันเมื่อคืนวานแหละ
อืม
ฝันว่ามีผู้ชายเก็บเห็ดละโงกมาให้
ผู้ชายเก็บเงินเก็บเห็ดละโงก
เก็บเห็ดละโงกมาให้ก็บอกเห็นยายชอบกินเห็ดละโงก
อืม
เลยเขาเก็บมาให้ ก็ใส่จานเนาะใส่จานเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้กินอ่ะรับเอาเขาให้เสร็จแล้วก็รับเอายังไม่ได้ทำอะไรกินตื่นก่อน
แล้วตีความฝันยังไงยายเห็ดเก็บเห็ดละโงกเนี่ย
ก็ว่าจานก็เจ็ดเนาะ เห็ดก็สี่
เจ็ดกับสี่
ถ้าสามตัวมันจะมีสอง สี่เจ็ดบอหรือศูนย์สี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
เพราะว่าเห็ดมันมีไข่ด้วยกลมๆนะ
อ๋อ
ว่าจะศูนย์สี่เจ็ดหรือเปล่าวะนี่
เห็ดมีเป็นไข่กลมๆด้วย
เออแต่ตัวเองนะมันมันชอบอย่างนั้นแต่ แต่มาแปลบอกคนอื่นนะว่าสองสี่กับสองห้า
อืม
แปลบอกเขา แต่ตัวเองในใจอ่ะชอบศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเพราะว่ากลมๆก็เป็นศูนย์เนาะ
จ้ะ คิดอย่างนั้นจานก็เจ็ด
<coughs> ใส่จานก็เจ็ด สี่ก็คือ มากินเนาะ
ยังไม่ได้กินเขาบอกว่าให้เอาไปกินเห็น
ให้เอาไปกิน
เห็นคุณยายชอบกินเห็ดก็ว่างี้นะ
อ๋อ
แต่ในใจว่าเออเห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงกเขมรก็ สัตว์ละโงกสอง
ก็งอ ก็งอซองวะ
สองเนาะเห็ดก็สี่
อ๋อก็งอ
ถ้าไม่สี่ก็สามเนาะ ตีเอา
สัตว์ก็งอ
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา ว่าจะตีเหมือน คุณแม่นกร้องไหม
คุณแม่นกร้องตีเป็น
จ้ะ สองสี่กับสองห้า
สองสี่กับสองห้า แต่เลขชอบตีจริงๆชอบ
ศูนย์ สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด เอฟซี
จ้ะ
ช่วยพิมพ์หน่อยเด้อศูนย์สี่เจ็ด
จ้ะ
ไม่ได้เขียนเลยนะครับศูนย์สี่เจ็ด
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาพิจารณาดูว่า เออให้ เอฟ ซี ก็แปลเอาว่าเออชอบยังไงก็ จับเอาถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
ครับมันเนาะ
เพราะว่าจะถึงศาสตร์แล้ว
จะถึงศาล
เพื่อเผื่อฟุกเนาะ
ครับผมมีเงินได้
เผื่อฟุกได้เงินทำบุญทำทานบ้าง
ทำบุญในช่วงวันศาสตร์เนาะ
จ้ะ
ครับ
ถึงศาสตร์ศาสตร์ลาวก็ศาสตร์ใหญ่เลยเนาะ เขมรก็ศาสตร์เล็ก จะถึงแล้วเนี่ย
ใน ครับในช่วงนี้คุณแม่นกร้องไม่ค่อยสบายแต่ดีขึ้นแล้วได้ตามต่ออีก ตอนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว
ช่วง ไปไม่เห็นกัน <laughs> ไปไม่เห็นก็พอดีธุระเยอะเนาะไปหาลูกหาอะไร ไปทำบุญทำอะไรทำบุญป้าก็ตั้งหลายวัน
อืม ครับ
ไปอยู่ในงานเขา แต่ พูดปกติก็ไปมาไปมานั่นแหละ
อ่ะ
แต่ไปช่วงที่ไม่อยู่เนาะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาดู ไม่ได้ ทำให้ถูกก็อย่า
อย่าว่ากันเพราะว่าเป็นความฝันเนาะแต่นกยังไม่ร้องเลยจริงๆร้องแต่ว่าไม่ได้สนใจ
<laughs> อย่าว่ากันเพราะแค่ความ ร้องร้องทุกวันแต่ไม่ได้สนใจ
อืม
บ่นว่า ก็หกมาหลายงวดแล้วว่างี้เออ เอฟ ซี ก็ติดตามก็ ก็เสียเงินน่ะว่างี้ เลยไม่อยากฟังแล้วว่างี้ บอกคุยกันนกอย่างนี้แหละ
เขาก็ เขาก็ยังมาร้องอยู่เหมือนเดิม
เขาก็ร้องอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่ได้สนใจฟังเขา แต่บอกหลวงตาไปนั่นน่ะปากมันหลุดไปเอง
หลวงตาก็ถาม
หลวงตาขยันขยอ
ขยันเขียวถามก็เลยบอก
เดี๋ยวหลวงตาติดตามอีกโอ้โยมนี่ก็หก
ว่าปะ โกหกอาตมาไม่เป็นไรถ้ามันโอแปดศูนย์หลวงตาเสียดายอีกแหละ
เสียดายอีก
อืม โกหกหลวงตาไปยังไงนะบางทีมัน เลข
บอกหลวงตาไปสี่เจ็ดกับแปดศูนย์
สี่เจ็ดกับแปดศูนย์อ่ะ
จ้ะ
หลวงตาก็ดูตลอดใช่ไหม
หลวงตาดูตลอดเพราะว่าตอนตอนตอนที่ว่าโยมฝันว่าปิงเกาะไปลงสระ หน้าตำหนักหลวงปู่และหลวงตาบอกสระกะสี่ ปิงกับแปดจับกับเจ็ด
อืม อืม
หลวงตาก็ได้สามตัว
สี่แปดเจ็ดเต็มเต็มเลย
อ่า
อืม
ทีนี้ก็หลวงตาบอกว่าเออฝันว่าหลวง หลวงปู่อุ้มเด็กเนาะ ฝันคืนที่ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะใกล้หวยจะออก
ปู่อุ้มเด็กให้เด็กหนึ่งคนตอนนั้นเนาะ
อืมแล้วหลวงตาหลวงปู่บอกว่า
เด็ก
ให้มาเอาเด็ก ยังไม่ได้มาอุ้มอ่ะตื่นก่อนพอดีหลวงตาว่าเด็กผู้ชายมันจะเป็นเลขหนึ่ง
อืม
โกนกับกาวหลวงตาว่างี้
เป็นเก้าหนึ่งเต็มๆอีก
เก้าหนึ่งเต็มเต็มนะ
หลวงตาก็ได้อีกโอ้หลวงตาแม่นนะ
แต่ตัวเองก็เอาไม่ได้
หลวงตาก็เลยติดตามแล้ว
ถ้า เอฟ ซี เขารู้จักไอ้นั่นเขาก็ได้อยู่
ถ้าตีเป็นเนาะ
ถ้าเขาตีเป็นน่ะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้บ่วันสองวันนี้บ่
ฝันเมื่อเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนแหละมาจาก
ฝันว่าอีกรอบหนึ่งนะครับฝันว่าเผื่อ
ใส่บาตร
เอฟ ซี ช่วยตีเอา เขาเอาเห็ดมาให้
ฝันว่าเขาเอาเห็ดละโงกมาให้
เห็ดละโงกสักกะโง
แต่ใส่จานใส่จานมาให้จาน
เต็มเต็มจานเลย
ชามนั่นแหละ ก็ไม่เต็มอ่ะไม่รู้กี่ดอกไม่ได้นับ
อืม
มันก็ประมาณห้าหกดอกนี่แหละรวม
แต่ดอกสวย
ดอกสวยดอก
กลมๆ
มีไข่ด้วยไงไข่ด้วยแล้วก็มีดอกตูมด้วยไง
อืมไข่ก็น่าจะกลมๆอืม
แล้วตัวเองว่าเออเห็ดละโงกไข่ไข่เห็ดละโงกมันก็เลขศูนย์
ก็กลายเป็นชอบ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดชอบนะ
ศูนย์สี่เจ็ดอ๋อชอบศูนย์สี่เจ็ด
มาไม่มา <laughs> ไม่รู้เนาะแต่ความชอบ
อ่าชอบศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด
แต่แปลให้เขาฟังนะว่าภาษาเขมรเนาะ ซัดกระงอสองก็สอง
ซองอ่าภาษาเขมรแปลอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ซัดกระสามซัดกระสี่บอกเขานะ เลยบอกว่า
อ๋อ
สองสี่สองห้าอะไรนี่แหละบอกเขาไปนะ
ครับแล้วถ้าใครจะ
จ้าเขาตีเป็นก็จ้า
ตีเป็นเนาะถ้าตีเป็นก็ลองดูเด้อนะครับคุณ
จ้าตีเป็นก็ลองดู
คุณ แม่นกร้องนะครับท่านฝันแม่นอยู่นะครับอ่ะ ขอบคุณ คุณแม่นกร้องคุณยายนกร้องนะครับเรียกไงก็ได้ เอฟ ซี ช่วงนี้นะครับนกมาร้องก็หกบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้เอา
<laughs> สองงวดแล้ว
สองงวดแล้วไม่ไม่เข้าก็เลยไม่ได้เอามา
ไม่เข้าผมร้องเจ็ดห้าเจ็ดห้านี่มันก็ร้องเจ็ดห้าอยู่เหมือนเดิมก็เลยบอกไม่เอาแล้ว
เจ็ดห้าแต่ยังไม่ยังไม่ออกสักที
ไม่ออกสักทีก็เลยไม่เอาแล้วชุดก่อนมันร้องสี่เจ็ดเนาะ พอพองวดหลังมันร้องเจ็ดห้ามันก็ไม่ออกสี่เจ็ดมันก็ไม่ออกไงก็เลยไม่สนใจเขา
อืม ทำออกงวดนี้ทำไมสี่เจ็ดทำยังไง
ทำไงก็เนี่ยมาแล้วสี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดไง
เออศูนย์สี่เจ็ดอันนั้นสงสัยมั้งงั้นนะ รอ
พอดีมันตรงกับเลขฝาโลงคนตายด้วย
อ่ะ อ๋อ
เขา เพิ่งมาบอกเมื่อวานนี้ก็บอกว่า เลขมันตรงกับเลขปลาไหลตายนี่ก็ว่าใส่ศพปลาไหลก็
ครับ
ว่า เลขฝาโลงเลขอะไร ถามสัปเหร่อก็บอกว่าหนึ่งสี่แต่ตัวเขามองไปเนี่ยเห็นสี่เจ็ดก็ว่า ก็ตรงกับเลขยายฝันเลยว่างี้
สี่เจ็ด เอาสรุปแล้วก็คือยายชอบจริงๆคือเลข
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดอ่ะชอบตัวเดียวศูนย์สี่เจ็ดนะครับยังเงินแปลค่อยว่ากันนะครับ
จ้ะ
ใครชอบตัวไหนก็จัดศูนย์สี่เจ็ดนะครับเน้นๆนะครับ
จ้ะ
ไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้ศูนย์สี่เจ็ดเด้อนะครับของ คุณแม่นกร้องนะครับขอบคุณคุณแม่มากครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สาธุสาธุสวัสดีครับผม